สวัสดีค่ะ freensarocha ค่ะ วันนี้ฟรีนเต็มใจที่จะมาแถลงการนะคะ การแถลงการเหตุการณ์วันนี้ จะเป็นความจริงอย่างจริงใจทุกประการค่ะ ไม่โกหกและบิดเบือนความจริงค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งรูป และคลิปเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เป็นการกระทำที่คุกคาม และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หลังจากที่ฟรีนได้รับ เรื่อง เหตุการณ์ดังกล่าว ฟรีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ รีบปรึกษาที่ปรึกษาที่ไว้ใจและ แต่งตั้งทนาย รวมไปถึงแจ้งผู้บริหารต้นสังกัดให้ได้รับทราบ แล้วก็ดำเนินคดีความ อย่างทันทีค่ะ ที่สำคัญไปไม่น้อยกว่าคดีความคือ สภาพจิตใจของหนู และสภาพจิตใจของทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ และพื้นที่ส่วนตัว ที่พักอาศัยตรงนั้น ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับเราอีกต่อไปค่ะ
ค่ะ ในส่วนของคดีความนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ผู้เสียหายได้รับทราบผ่านแฟนคลับและเพื่อนของผู้เสียหาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาทาง Instagram และ ไลน์ นะคะ ว่าทางผู้กระทำความผิดเนี่ยได้ส่งข้อความมาแจ้งว่ามีคลิปที่ผู้เสียหายกำลังพักผ่อน อยู่ในสถานที่ส่วนตัวนะคะ เพื่อเรียกเงินโดยหากไม่ได้ติดต่อกลับมา จะทำการเผยแพร่ภาพและคลิปดังกล่าวสู่สาธารณะค่ะ คาดว่าได้แอบถ่ายจากตึกร้างฝั่งตรงข้ามคอนโดมิเนียมที่ผู้พักอาศัยซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะพักอาศัยอยู่ การกระทำดังกล่าวนะคะ จึงเป็นการกระทำในลักษณะของการรีดเอาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบแปด ค่ะ อีกทั้งเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และเป็นการคุกคามก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ของประมวลกฎหมายอาญาด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้กระทำความผิดได้โพสต์ภาพดังกล่าว ลงในแอปพลิเคชัน Twitter รายหนึ่งนะคะ และแท็กชื่อของผู้เสียหายอย่างชัดเจน จึงอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่รับอนุญาต ตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ค่ะ ซึ่งผู้ที่กระทำการแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปอีก ก็อาจจะมีความผิดร่วมด้วยนะคะ ทางทีมกฎหมายได้รวบรวมพยานหลักฐาน ตั้งแต่วันที่ทราบเรื่องและได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะคือรายงานบันทึกประจำวันนะคะ ที่ทางเรานะคะได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนค่ะ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนค่ะ ทางเรานะคะขอเน้นย้ำนะคะ ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการคุกคามและละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เป็นอาชญากรรมร้ายแรงอย่างหนึ่ง ทางเราจะเร่งนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด รวมถึงผู้ที่สนับสนุนการกระทำดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับสำหรับทางค่ายต้นสังกัดนะครับ ตั้งแต่เมื่อทราบเรื่องนะครับ ก็ได้มีการปรึกษากับทีมกฎหมายนะครับที่ ที่เราได้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็พอทราบว่ามีแฟนคลับนะครับ ที่ถูก ขู่รีดเอาทรัพย์นะครับ เราก็จะมีการได้ติดต่อกลับไปนะครับ พอทราบว่าเป็นแฟนคลับต่างชาตินะครับ เราก็ได้มีการติดต่อกับสำนักงานกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ร่วมกับทีมกฎหมายของทางฝ่ายไทยครับ
ค่ะ ฟรีนขอโทษ ทุกๆฝ่ายที่ ทำให้เกิดผลกระทบครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ ขอโทษทุกๆคนที่ ทำให้ผิดหวังค่ะ ฟรีนหวังว่าทุกคนจะ รับรู้ถึงความจริงใจของฟรีนในทุกๆรูปแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ และฟรีนขอให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจครั้งนี้ของฟรีน และเคารพฟรีน ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่ต้องการใช้ชีวิต สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายแล้วก็ร้ายแรงมากๆทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ฟรีนอยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็ตาม ไม่สมควร จะมีใคร ที่จะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้และมีแผลในใจไปตลอดชีวิต สำหรับผู้ที่กระทำความผิด ฟรีนจะต่อสู้ และยืนหยัดที่จะเอาเขามารับโทษให้ถึงที่สุดค่ะ ฟรีนขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคน พี่ๆทุกๆคนที่ ยังรัก ห่วงใยและ support ฟรีนเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยจริงๆ แล้วก็ขอบคุณ ที่ยังอยู่ข้างๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ และขอโทษอีกครั้งที่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ